เอางี้ไหมท่านชาย หากเจ้ายินดีติดตามข้า ข้าจะให้เจ้าห้าร้อยตำลึงต่อเดือนเป็นค่าเลี้ยงดู เอ๋ พี่เฉินได้โปรดเคารพตัวเองด้วย ข้าว่าการล้อเล่นเช่นนี้จะทำให้ท่านเสียหายเอาได้ ดูเหมือนราคาจะไม่น่าพอใจสินะ ได้งั้นเอาเป็นเดือนละหนึ่งพันตำลึงก็แล้วกัน เจ้าแค่มาอยู่กับข้า เดือนละสิบวันก็พอ และอีกอย่างข้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของเจ้า ตกลงไหม ข้าจะไม่ขายวิญญาณเพื่อเงินเป็นอันขาด เรื่องนี้พอแค่นี้เถอะ เอาเป็นว่าท่านเตรียมส่วนที่เหลือไว้ก็แล้วกัน ข้าจะมารับหลังจากเสร็จภารกิจแล้ว พ่อหนุ่มเจ้ากว่าข้าโกงเศษเงินแค่นี้เนี่ยนะ เจ้าบ้าหลิวตงได้ห้าร้อยตำลึง ส่วนข้าได้พันตำลึง นี่เจ้าไม่กินชายหนุ่มจูบไปหน่อยงั้นหรือ ข้าไม่แปลกใจเลยทำไมหลิวตงถึงตีตัวออกห่างนาง จริงสิพี่เฉินได้โปรดมอบที่อยู่และรูปเหมือนของหลิวตงให้ข้าด้วย และที่สำคัญที่สุดข้าต้องการชุดที่เขามักใส่เป็นประจำ สำหรับเรื่องชุด หากเป็นชุดที่ยังไม่ได้ซักจะเป็นประโยชน์ต่อข้ามาก ไม่มีปัญหาข้าจะให้คนเตรียมให้เจ้าเดี๋ยวนี้ ว่าแต่เจ้าอยากได้ชุดของข้าบ้างไหม ยังไม่ได้ซักก็มีนะ ใช่ยี่ส่งแขก จริงสิ หากเจ้าคิดได้เรื่องค่าเลี้ยงดูเมื่อไหร่ก็มาหาข้าได้ทุกเมื่อ ข้าจะรอเจ้าที่ศาลาเป่าหลิง หากเจ้าไม่พอใจราคาสามารถต่อรองกับข้าได้ที่นั่น ฮ่าฮ่าฮ่าข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่านายน้อยจะมีเสน่ห์มากขนาดนี้ เอ๊ะ หือ สาวน้อยอย่างเจ้าเรียนรู้ที่จะหยอกล้อข้าเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เจ้ายังเด็กนักไม่มีทางรู้กลอุบายของหญิงชราเหล่านี้หรอก เชื่อข้าเถอะสตรีอย่างนางนิสัยเสียมาก งั้นข้าเลี้ยงดูตั้งหนึ่งพันตำลึงที่นางเสนอเป็นกลอุบายด้วยหรือไม่ แม้ข้าจะชื่นชอบเงินแต่มันต้องไม่ใช่เงินของนาง ในทางกลับกันหากเปลี่ยนเป็นสาวน้อยในชุดหลากสีแล้วแล้วก็ไม่ต้องพันตำลึงหรอกจ่ายแค่ร้อยตำลึงก็พอแล้ว คือว่าข้า หือ หากมองจากมุมนี้ช่างเป็นวิวทิวทัศน์ที่งดงามจริงๆ งั้นจากวันนี้ไปข้าจะทำงานให้หนักเพื่อหาเงินให้ครบร้อยตำลึง นายน้อยอย่าลืมสิ่งที่ท่านพูดในวันนี้ล่ะ แน่นอนบุรุษพูดแล้วไม่คืนคำ เมื่อสิบปีที่แล้วข้าไม่รู้จักเจ้าเจ้าไม่ได้เป็นของข้า แต่มาวันนี้เราไม่เหมือนเดิมไม่ใช่คนแปลกหน้าต่อกัน เนื้อเพลงและทำนองที่คุณชายสอนนับวันยิ่งแปลกขึ้นเรื่อยๆ จิ๊บจิ๊บพบแล้วพบแล้วพบแล้ว นกตัวนี้ค่อนข้างฉลาดมากคุณชายท่านทำให้มันเชื่องขนาดนี้ได้ยังไง นั่นสินะข้าใช้ความพยายามอย่างมากในการฝึกฝนเขา อีกอย่างข้าเลือกเขาจากบรรดานกอีกหลายร้อยตัว เขาเป็นเป้าหมายที่เล็กไม่สะดุดตา และหากหลบซ่อนก็ยากจะหาตัวนกตัวนี้ แม้แต่หน่วยลับก็เทียบเขาไม่ได้ในเรื่องสะกดรอย เอาล่ะข้ามีธุระต้องสะสางไว้วันหน้าข้าจะกลับมาฟังเพลงของเจ้าใหม่ ไปดีมาดีคุณชาย สารเลวพวกเจ้าเป็นใครกัน ปล่อยข้านะ พวกเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ นี่เป็นคำสั่งของศาลเป่าหลิง อย่าขัดขืนหากไม่อยากเจ็บตัว ว่าอย่างไงนะนี่พวกเจ้าจะจับเราไว้แบบนี้ไม่ได้ เรื่องนี้มันไม่ถูกต้องปล่อยพวกเราไปซะ มีแค่สามคนเองงั้นหรือ ขอรับนายหญิง ในซ่องมีแขกแค่สามคนเท่านั้น เจ้าแน่ใจนะว่าหลิวตงเป็นหนึ่งในคนพวกนี้ แน่นอนพี่เฉินข้าติดตามเขาตั้งแต่ไก่ยังไม่โห่แถมเขายังไม่รู้ด้วยว่าตัวเองถูกติดตาม จึงทำหลายสิ่งโดยไม่ระวังตัวข้ารับประกันว่าไม่มีทางพลาดแน่นอน เจ้าเหลืองถึงตาเจ้าออกโรงแล้ว ฮ่องฮ่องเจ้านายนี่คือคนที่เรากำลังตามหา เสร็จสิ้นภารกิจอย่าลืมสัญญาคืนนี้ข้าขอเนื้อฉ่ำๆนะ เกิดอะไรขึ้นทำไมสุนัขตัวนี้ถึงเอาแต่เห่าล่ะ ฟังนะ วันนี้พี่สาวไม่ได้ว่างมาฟังเรื่องไร้สาระกับเจ้าแบบนี้ หากวันนี้เจ้าจับผิดเดี๋ยวตรงไม่ได้แล้วล่ะก็ เจ้าจะต้องใช้ร่างกายนั่นเป็นการชดใช้ความผิดที่ทำให้ข้าเสียเวลา